เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงรักษาหายยาก แต่มีหมอคนหนึ่งเป็นหมอญี่ปุ่น วิจัยเรื่องวิธีการลดเบาหวานแบบง่ายๆ ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ผมตั้งชื่อว่าลดเบาหวานแบบคนขี้เกียจและมีผลวิจัยจากหน่วยงานต่างๆ มารองรับอีกทีหนึ่งเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะดูคลิปนี้ให้จบแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นวิธีการลดเบาหวานแบบนี้มาก่อน มันคืออะไรกันแน่ ถึงคนที่มีน้ำตาลในเลือด 300 กลายเป็นเหลือแค่100กว่า บางคนมี 160 กลายเป็น 80 ภายในไม่นาน โดยใช้วิธีการแค่อาทิตย์ละ 2 ครั้งเท่านั้นทำยังไง โดยใช้วิธีการลดน้ำตาลและเบาหวานในเลือดแบบขี้เกียจพร้อมไหมครับ ไปดูกันเลยครับ ความรู้ใหม่เกี่ยวกับการลดน้ำตาลในเลือดที่ประเทศญี่ปุ่น มีคนที่มีน้ำตาลสูงอยู่ในเลือดถึง 20 ล้านคน และประเทศไทยมีประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศญี่ปุ่น ก็คือประมาณ 10 ล้านคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการลดน้ำตาลในเลือดแบบขี้เกียจแบบขี้เกียจเหรอเป็นยังไงเนี่ยธรรมดาแล้วเราต้องลดข้าว กินข้าวให้น้อยลง ลดแป้งให้น้อยลง และต้องออกกำลังกาย แต่มันเบื่อเซ็งแล้วก็เหนื่อยเนาะเราไม่มีวิธีการลดน้ำตาลในเลือด โดยการกินข้าว กินแอลกอฮอล์กินเบียร์ได้แบบง่ายๆเลยเหรอไม่มีเหรอมีครับ มีวิธีง่ายๆ แค่ทำอาทิตย์ละ 2 ครั้งเท่านั้นนี่ครับ เขียนว่าอาทิตย์ละ 2 ครั้งครับ ภายใน 3 เดือน น้ำตาลในเลือดที่สูง 142 กลับมาเป็นปกติ 86 โอ้โห นี่เลย กลับมา 142 มาเป็น 86 คุณลุงบอกน้ำตาลในเลือดของผม กลับมาเป็นปกติแล้ว ดีใจจัง วันนี้เรามาเรียนเรื่องการรักษาและป้องกันเบาหวาน โดยกินข้าวแบบสบายๆ ที่ผ่านมาการลดน้ำตาลในเลือดแบบดั้งเดิม คือการวิ่งออกกำลังกาย และการฝึกให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้เหนื่อย มีวิธีอื่นไหม แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันหมายถึงอะไรถึงต้องออกกำลังกายแบบการวิ่งจะทำให้เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในปอด จะทำให้เราลดไขมัน และไขมันจะทำให้เผาผลาญน้ำตาลได้เยอะกว่า ทางแพทย์หรือทางโรงพยาบาลจะบอกแบบนี้ ต้องวิ่งออกกำลังกายอาทิตย์ละ 5 ครั้งเป็นเวลา 30 นาที ไม่ไหวนะ 5 ครั้งเฉลยคนจึงทำไม่ต่อเนื่องส่วนการออกกำลังกายเล่นกล้ามจะทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น จะมีการเผาผลาญน้ำตาลได้มากขึ้น แต่เราจะต้องออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3 ครั้งเป็นเวลา 45 นาที โอ้โห มันเหนื่อยนะออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3 ครั้ง 45 นาที บวกกับการออกไปวิ่งอาทิตย์ละ 5 ครั้งเป็นเวลา 30 นาที ไม่ไหวทุกคนจึงเลิกล้มนั่นเองครับ เราจึงหาวิธีใหม่อย่างนี้ครับ โดยทำท่าแบบคุณลุงแบบนี้อาทิตย์ละ 2 ครั้งเป็นเวลา 20 นาทีเท่านั้นอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ยมันหมายถึงอะไร และวิธีแบบคุณลุงคนนี้จะเท่ากับการยกน้ำหนักฝึกกล้ามเนื้อ บวกกับการออกไปวิ่งที่ใช้การเผาผลาญออกซิเจนมาผสมกัน และเพื่อนๆลองดูครับว่าการทำแบบคุณลุงคนนี้อาทิตย์ละ 2 ครั้งเป็นเวลา 20 นาทีเท่านั้น แต่การออกกำลังกายยกน้ำหนักนี้ต้องทำอาทิตย์ละ 3 ครั้งเป็นเวลา 45 นาที บวกกับต้องออกไปวิ่งและอาทิตย์ละ 5 ครั้งเป็นเวลา 30 นาที อันไหนเหนื่อยกว่ากันครับ นี่คือวิธีใหม่ที่คุณหมอค้นพบครับต้องทำแบบคุณลุงคนนี้ครับ มันจะจริงขนาดไหน ติดตามดูต่อไปนะครับที่คิดค้นคำตอบนี้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาที่เมืองฟุกุชิมะมีคลินิกโรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าอุซามิไนกะเวลา 6 โมงเย็นหลังการตรวจร่างกาย แล้วคนไข้มาทำอะไรกันตอนเย็นๆ มันหมายถึงอะไร เข้ามาในห้องร่วมกันปูเสื่อกันทำอะไรกันเนี่ย เริ่มกันแล้วก็ทำท่าอะไรแปลกๆเนี่ย มีนับด้วย 1 2 3ทำอะไรเนี่ย อาทิตย์ละ 2 ครั้งเป็นเวลา 20 นาทีมารวมตัวกันอย่างนี้เลยเหรอ ฉันทำต่อเนื่องมาเกือบ 10 ปีแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่ต้องทำทุกวันก็เลยทำต่อเนื่องมาได้ลุงก็บอกครับว่าก่อนที่จะมาทำอันเนี้ยเดินทุกวันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ไม่เดินละขี้เกียจเดิน ไม่ต้องเดินแล้วเหรอ คุณหมอบอกคุณเซกิเนะสโตมุมีน้ำตาลในเลือด 142 เป็นเบาหวาน ท่านบอกท่านพยายามเดินทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ก็เลิกล้มทำต่อไม่ไหวครับ เพราะมันเหนื่อยเกินไปครับ เลยต้องมาทำท่าแบบนี้ครับทำท่าแปลกๆเนี่ยนะฮะ ต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือนดูดิครับว่าลดจาก 142 เหลือ 86 ลดมาขนาดไหนไม่เป็นเบาหวานแล้ว และน้ำหนักจาก 80 ลดเหลือ 73 กิโลพุงแฟบลง โอ้โห ไปถึงขนาดนี้เชียวเหรอ วิธีนี้ทำให้ผมทำต่อเนื่องได้ดีครับ คุณคงอาสกะน้ำตาลในเลือด 330 ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้เรื่อยๆ อาจจะเสียชีวิตได้ แต่พอเวลาผ่านไป 2 เดือน น้ำตาลในเลือดผมลดต่ำกว่า 160 ตกใจมากเลยครับ แค่ฝึกทำท่านี้จากน้ำตาลในเลือด 330 กลายเป็น 160 ทำได้ยังไง แค่ 2 เดือน เวลาผ่านไป 3 ปี จากนั้นจึงรู้จักการควบคุมอาหารได้เก่งขึ้น และทำไมท่าพวกนี้จึงทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงได้ขนาดนี้เชียวเหรอเราไม่เชื่อเราต้องมีการทดลองกันจริงๆ เอาคนไข้ที่เป็นเบาหวานเห็นไหมครับตรงนี้เขียน 62 คน ใช้เวลาประมาณ 8 อาทิตย์ในการให้เข้าไปฝึกในโรงพยาบาลนี้ โดยการดูฮีโมโกลบิน A1C มาดูกัน 62 คนนี้เวลาผ่านไป 8 อาทิตย์ก็คือ 2 เดือน ดูว่าเลือดฮีโมโกลบิน A1C ลดไปขนาดไหน 9.9 เป็น 7.5 แล้วคนทั้งหมดนี้ 30% มีเลือดกลับไปเป็นปกติเลย ยิ่งเห็นข้อมูลแบบนี้ยิ่งแปลกใจ มันเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณคงอาสกะ เราเลยขอมาใช้เครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ตรวจทุกๆ 15 นาที เป็นเครื่องแบบนี้ครับ ก็ให้ท่านลองกินดูแล้วใช้ชีวิตประจำวันดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีกิจวัตรประจำวันธรรมดา ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ผลออกมาก็คือสีฟ้าของคุณคงอาสกะนะครับ แบบสมัยก่อนของคุณคงอาสกะนะครับถ้าเป็นคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง พอกินแล้วนะน้ำตาลในเลือดจะขึ้นสูงมากเลยครับทั้งที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้ว กินเข้าไปหลังกินอาหารจะสูงขึ้นมากเลยครับแล้วก็พอจะกินอีกก็สูงขึ้นอีกครับแต่ของคุณคงอาสกะนะครับน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นครับพอกินแล้วขึ้นนิดเดียวไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่หมายถึงว่าจะมีน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นสูงนั่นหมายถึงมีผลลัพธ์ที่ดี คนที่มีน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงอย่างนี้ นั่นคือแสดงถึงความอันตรายของการเป็นเบาหวาน แสดงให้เห็นถึงการออกกำลังกายทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นสูงง่ายๆ ทั้งๆที่กินอาหารแล้วน้ำตาลก็จะขึ้นสูงแค่นิดเดียวเท่านั้น คุณหมออุซามิเป็นคนคิดค้นวิธีการออกกำลังกายแบบนี้ครับ สมัยก่อนให้คนออกกำลังกายเยอะๆ แต่คนทำต่อเนื่องไม่ได้ท่านบอกว่าพยายามให้คนไข้เข้าโรงพยาบาล แต่พอกลับบ้านก็เลิกล้ม การออกกำลังกาย ก่อนหน้านั้นท่านพยายามหาวิธีการให้คนไข้ออกกำลังกาย โดยไม่เหนื่อย แต่ก็คิดไม่ออกลองมาให้พยาบาลลองทำดู พยาบาลก็บอกว่าทำไม่ไหวมันหนักเกิน และคนชราก็ยกน้ำหนักไม่ได้ เลยมาให้ฝึกทำท่านี้แล้วได้ผลทำไมมันถึงได้ผลเรามาดูเขาทำท่ากัน การคือทำ10 ครั้งแล้วก็พักครั้งหนึ่งแล้วก็ทำ10 ครั้งแล้วก็พักครั้งหนึ่งรวมทั้งหมดแล้วเป็น 30 ครั้ง เราขยับตัวช้าๆแบบนี้เหงื่อแตกเลย แต่ว่ามันได้ผลเยอะมากเลยนะครับที่มีร่างกายแข็งแรงหายจากการเป็นเบาหวานผู้หญิงคนนี้มีน้ำตาลในเลือดสูง เลยให้คุณหมอมาดูแล 1 เดือน โดยมาฝึกอาทิตย์ละ 2 ครั้ง มาดูว่ากล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ค่อยๆค่อยๆอย่าขยับเยอะ ช้าๆช้าๆเวลาผ่านไป 1 เดือน เข้ามาตรวจโดยใช้เครื่อง MRI มาดูกล้ามเนื้อกันตืดดูว่ากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นขนาดไหน ตรวจดูกล้ามเนื้อแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ทั้งๆที่เวลาผ่านไป 1 เดือนแล้ว แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันแน่
ใช่ครับการออกกำลังกายนี้ไม่ได้เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ แต่เป็นการเพิ่มคุณภาพกล้ามเนื้อ คุณผู้ชมเคยทราบไหมครับว่ากล้ามเนื้อมันจะมีสีแดงกับสีขาว มังกุโระจะมีกล้ามเนื้อสีแดง ฮิราเมะก็คือปลาตาเดียวมีกล้ามเนื้อสีขาว พอทำเป็นซาชิมิเห็นไหมครับว่ามังกุโระจะเป็นปลาเนื้อแดง ตัวฮิราเมะก็คือปลาตาเดียวจะเป็นเนื้อมังกุโระจะมีนิสัยว่ายไปเรื่อยๆ จะไม่ค่อยหยุดนะครับ เป็นแบบนี้ว่ายไปเรื่อยๆส่วนปลาเนื้อขาวปลาตาเดียวเขาจะขยับแบบนี้ครับ1 2 3คอยดูให้ดีครับ ตรงลูกศรนี้1 2 3ปั้งครับมาดู slow motion กันบืดปั๊บด้วยความเร็วความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อสีแดงกับสีขาวจะต่างกันนี่คือภาพกล้ามเนื้อของคนจะมีกล้ามเนื้อสีแดงและสีขาวจากกล้องกล้ามเนื้อสีขาวใช้กับความเร็วและใช้พลังงาน เหมือนกับการวิ่งที่ต้องใช้ความเร็วสูง จะใช้กล้ามเนื้อสีขาว หรือต้องใช้น้ำหนักเยอะใช้พลังงานสูง
ส่วนกล้ามเนื้อสีแดงใช้กับการใช้พลังงานน้อยๆแต่ต้องใช้นานๆ อย่างเช่น ยืนนานๆ หรือวิ่งออกกำลังกายเป็นแบบมาราธอนค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง แต่ใช้กล้ามเนื้อนานๆ มาที่เดนมาร์กเขามีการเอากล้ามเนื้อคนมาตรวจดูว่ามีกล้ามเนื้อสีแดงสีขาวหรืออะไรบ้าง เจ็บเจ็บเจ็บ
เอามาออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เนื้อคนนี่แหละภาพกล้ามเนื้อคนจากกล้องจุลทรรศน์ตรงกลมๆสีแดงนี้ก็คือภาพกล้ามเนื้อสีแดงที่วงกลมสีแดงตรงนี้นั่นเองสำหรับคนแล้วกล้ามเนื้อสีแดงกับกล้ามเนื้อสีขาวจะมีอยู่อย่างละครึ่งซึ่งแตกต่างจากปลาตาเดียวและปลามังกุโระซึ่งของเขาสีแดงก็แดงเลยขาวก็ขาว
และเมื่อเราตรวจดูกล้ามเนื้อของคนออกกำลังกายแบบสักครู่นี้จะได้กล้ามเนื้อแบบใหม่ ไม่ใช่สีขาวและไม่ใช่สีแดง แล้วเป็นกล้ามเนื้ออะไรคำตอบคือเขาจะได้กล้ามเนื้อสีชมพู
เพิ่มขึ้นมาเป็นกล้ามเนื้อที่3ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับมีกล้ามเนื้อสีแดงกล้ามเนื้อสีขาวและกล้ามเนื้อสีชมพูการออกกำลังกายที่ค่อยๆย่อตัวแบบนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อในกล้ามเนื้อสีขาวจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสีชมพูได้เพราะว่าในกล้ามเนื้อขาวตรงนี้จะมีตัวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียตัวนี้ในกล้ามเนื้อสีขาวจะเกิดไมโตคอนเดรียหลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะครับออกกำลังกายแบบท่าเมื่อสักครู่นี้ธรรมดาแล้วไมโตคอนเดรียจะดูดซึมใช้พลังงานไขมันและออกซิเจนและกล้ามเนื้อสีขาวธรรมดาแล้วมันจะต้องการน้ำตาลนี่คือน้ำตาลนะครับพอมีไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นไมโตคอนเดรียต้องการไขมันดังนั้นมันถึงเผาผลาญทีเดียวได้2อย่างเผาผลาญทั้งน้ำตาลและเผาผลาญได้ทั้งไขมัน2อย่างในอันเดียวกันจึงมีการเผาผลาญได้มากกว่านั่นเองครับไปอย่างเดียวทีเดียวได้2อย่างเลยนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบนี้มันคุ้มมากๆเลยเหนื่อยน้อยกว่าอาจารย์จึงบอกว่าจงเปลี่ยนจากกล้ามเนื้อสีขาวให้เป็นกล้ามเนื้อสีชมพูให้ได้นะครับยังไม่เคยมีใครรู้มาก่อนขนาดวิธีการตรวจกล้ามเนื้อคุณลุงว่าเป็นกล้ามเนื้อสีชมพูหรือเปล่าโดยการใช้วิธีแบบนี้ครับมาตรวจดูออกซิเจนตรงที่กล้ามเนื้อคนที่ไม่เคยออกกำลังกายแบบนี้มาก่อนกล้ามเนื้อเขาจะไม่ค่อยมีออกซิเจนในกล้ามหลังจากออกกำลังกายแล้วนะครับออกซิเจนในกล้ามเนื้อจาก 77 ลดลงมาเหลือ 75สำหรับคนที่ออกกำลังกายเกิน 3 เดือนแล้วเขาจะมีกล้ามเนื้อที่มีออกซิเจนเพิ่มขึ้นก่อนออกกำลังกาย 62% หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วจะมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นถึง 70% เลยถามนักวิจัยอีกท่านหนึ่งท่านตอบว่าไงครับเธอบอกว่าการออกกำลังกายจะทำให้เผาผลาญออกซิเจนแต่หลังจากที่หยุดแล้วออกซิเจนจะเพิ่มขึ้นแสดงว่ามีกล้ามเนื้อ
を取り込んで消費して、
สีชมพู
運動後には速やかに酸素が供給されるっていう風なピンクの筋肉ですね。これが非常にこのトレーニングすることによって活性化されると。
เกิดขึ้น จากการออกกำลังกายนี้ นั่นหมายถึงคนที่ฟุกุชิมะได้ออกกำลังกายแบบนี้ทำให้มีออกซิเจนในกล้ามเนื้อเยอะแสดงว่ามีไมโตคอนเดรียเยอะและมีกล้ามเนื้อสีชมพูเยอะนั่นเองทบทวนใหม่การที่มีกล้ามเนื้อสีชมพูจะทำให้มีการเผาผลาญไขมันและมีการเผาผลาญน้ำตาลทีเดียว2อย่างเท่ากับการออกไปวิ่งโดยใช้ออกซิเจนและเท่ากับการยกน้ำหนักในการเสริมกล้ามเนื้อ2อย่างใน1อย่างเลยครับกราฟอธิบายอันบนคือกล้ามเนื้อสีแดงจะมีการทำหน้าที่ลดไขมันกล้ามเนื้อสีขาวจะมีการทำหน้าที่ลดน้ำตาลแต่ถ้ามีกล้ามเนื้อสีชมพูจะมีการทำหน้าที่ลดไขมันและลดน้ำตาลในเวลาเดียวกันเจ๋งไหมครับซึ่งพวกเรายังไม่เคยรู้มาก่อนไม่แน่ที่ประเทศไทยยังไม่มีใครเคยแนะนำแบบนี้มานะครับดังนั้นมันคือกล้ามเนื้อ special เป็นกล้ามเนื้อพิเศษเลยการออกกำลังกายให้ถูกวิธีกันดีกว่าสำหรับคนที่มีความดันสูงและเจ็บขาขอให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะออกกำลังกายแบบนี้ให้กางขาให้กว้างกว่าไหล่ของคุณทั้งสองใช้เวลา10วินาทีในการค่อยๆย่อตัวลงช้าๆ1
มาดู ก่อนอื่น
2 3 4 5
6 7 8 ให้ช้ากว่านี้นะครับ ต่อไปค่อยๆย่อตัวลงใช้เวลา 10 วินาที ค่อยๆย่อตัวลงแบบนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ช้าๆนะครับ และให้หันขาไปทางเดียวกันกับเข่า ไม่ใช่ว่าทำขาแบบนี้แบบนี้ผิดนะครับ แบบนี้ถูกครับ ท่าที่ถูกคือด้านซ้ายมือนะครับ เข่ากับขาปลายขาจะตรงอย่างนี้นะฮะ แต่ตรงนี้เข่ากับขาไม่ตรงกันนะครับ อันนี้คือผิดนะครับ ด้านขวาคือผิด และถ้าผิดจะได้กล้ามเนื้อที่ไม่ดีต้องระวังนะครับ ระหว่างที่ฝึกให้ดันก้นออกมาเยอะๆนะครับ ไม่ต้องอาย และเราอย่าหลังโก่งทำมือตรงให้ balance ออกสมดุลแบบนี้ครับ เวลางอตัวถ้ากลั้นหายใจจะทำให้ไม่ได้ออกซิเจน ให้นับแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณนี้ครับ 8 9 10 ไม่ควรที่จะหยุดการหายใจนะครับ ดังนั้นจึงต้องออกเสียงนับ หลังจากที่นับ 10 วิแล้วให้อยู่ท่านี้ต่ออีก 2 วิแล้วค่อยลุกขึ้นครับ ให้ค่อยๆ งอตัวประมาณ 10 ครั้ง แล้วค่อยพักก็งอตัวอีก 10 ครั้ง แล้วก็พักก็งอตัวอีก 10 ครั้ง รวมแล้ว 30 ครั้ง อาทิตย์หนึ่งทำ2ครั้ง คุณจะได้กล้ามเนื้อสีชมพูที่มีประสิทธิภาพครับ สู้ๆนะครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @ฟูจิฟูจิสกิตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @ฟูจิฟูจิสกิตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ เพื่อให้แจ้งเตือนโดยกดอยู่ 3 ปุ่ม 1. กดติดตาม 2. กดกำลังติดตามอีกครั้งหนึ่ง 3. เลือกรายการโปรด และเป็นเพื่อนใน @FujiFujisaki แล้วคุณจะไม่พลาด แล้วเจอกันในคลิปนะครับ